นี่ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่าทางกองทัพเตรียมแผนนะดำเนินการตามแผนจักรพงษ์ภูวนาถแผนจักรพงษ์ภูวนาถนี่คือแผนอะไรฮะ พอบอกได้ไหมครับ
อ๋อเป็นแผนการใช้กำลังครับ
ครับ
อืมอืม
พอบอกรายละเอียดได้เท่าไหนฮะ
เป็นแผนการใช้กำลังตามแบบ ผมบอก เป็นแผนการใช้กำลังตามแบบ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าผมลงรายละเอียดไม่ได้หรอกว่า
ครับครับ
มันเป็นเรื่องทางยุทธวิธีว่าหน่วยไหนต้องอยู่ตรงไหน
เข้าใจเข้าใจค่ะอืม
หน่วยไหนทำหน้าที่อะไร
อืมอืม
แต่เป็นว่าแผนเนี่ยนะมันก็ถูกหยิบมาเตรียมพร้อมใช้ได้ทุกๆนาทีแล้วต่อไปนี้ครับผม
อืมอืมอืม
ซึ่งก็มั่นใจว่าน่าจะ กดดันกัมพูชาได้นะคะจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับวันนี้อะไรก็ไม่แน่นอนครับ
ครับ
ค่ะท่าน
เรียนอย่างนี้ครับผม
โฆษกนิดนึงอัปเดตอาการของทหารที่ได้รับบาดเจ็บหน่อยได้ไหมคะตอนนี้ทั้งคนที่มีอาการทั้งขาขาดแล้วก็ที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ท่านได้รับรายงานบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมได้รับรายงานในช่วงต้นว่าคือจะมีผู้ที่สาหัสอยู่ท่านหนึ่งเป็นผบ.หมู่
ครับ
นะ
ค่ะ
ยศจ่าสิบเอกนะครับคนนั้นก็ สาหัสแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น มีความเสี่ยงในเรื่องของชีวิตยังถือว่าปลอดภัยนะ ที่ผมได้ข่าวมาในช่วงเมื่อ2
ครับ
ชั่วโมงที่แล้วครับผม
ครับเอ๊ะเราได้ประสานคุยกับทางกัมพูชาบ้างไหมฮะ
ค่ะ
ทางอาจจะกองกำลังในพื้นที่ก็ดีว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุขึ้นอีกแล้วนะ ได้ประสานทางนี้ไปบ้างหรือยังฮะ
ผมยังไม่ได้รับข้อมูล
ครับ
ตรงนั้นน่ะต้องเป็นหน่วยในพื้นที่เพราะลักษณะของพื้นที่เนี่ยแต่ละหน่วยเขาจะมีช่องทางติดต่อสื่อสารของเขาเป็นพื้นที่ไป
ภาคสองอืม อืม
ค่ะ
ครับผม
อืมอืมครับ
ค่ะ